ถ้าทุจริตแม้แต่นิดเดียว ก็ขอแช่งให้มีอันเป็นไป พูดอย่างนี้หยาบคาย แต่ว่าขอให้มีอันเป็นไป แต่ถ้าไม่ทุจริต สุจริตและมีความตั้งใจมุ่งมั่น สร้างความเจริญ ก็ขอให้ต่ออายุได้ถึงหนึ่งร้อยปี ส่วนคนไหนที่มีอายุมากแล้ว ขอให้แข็งแรง ความสุจริตจะทำให้ประเทศไทยรอดพ้นอันตราย ภายในสิบปี เมืองไทยน่าจะเจริญ ข้อสำคัญคือต้องหยุดการทุจริตให้สำเร็จ และไม่ทุจริตเสียเอง พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การนิเทศ กำกับ ติดตาม การขับเคลื่อนการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง ตั้งอยู่ที่บ้านขาม หมู่ที่หก ตำบลไทยสามัคคี อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สามสิบสี่ คน ภายใต้การบริหารการศึกษา โดยนายนิธิศักดิ์วันทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง และนางจีรพิญญายุทธไทยสงฆ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง การขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ลงสู่สถานศึกษาของโรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง มีดังนี้ หนึ่ง การบริหารหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริตทุกระดับชั้น สถานศึกษามีการวางแผนการนำหลักสูตรไปใช้ โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน การนำหลักสูตรไปใช้ในการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บังคับบัญชาอย่างต่อเนื่อง สอง แนวทางการนำหลักสูตรไปใช้ในสถานศึกษา สถานศึกษาได้ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตร โดยแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ศึกษา วิเคราะห์ และรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำหลักสูตร พิจารณาจัดทำเนื้อหาหลักสูตร โดยกำหนดโครงสร้างเวลาเรียนของโรงเรียน และโครงสร้างเวลาเรียนรายชั้นเรียน วัตถุประสงค์ของหลักสูตร จุดประสงค์ของรายวิชา เนื้อหาสาระ วิธีการประเมินผลการเรียนรู้ พร้อมทั้งนำเสนอต่อผู้บังคับบัญชา พิจารณาให้ความเห็นชอบ และจะทำตารางเรียนรายชั้นเรียนต่อไป สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูผู้สอน ครูมีการศึกษาหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ก่อนสอนตามระดับชั้นที่สอน มีการเตรียมสื่อประกอบการสอน เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการจัดเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรบูรณาการกับวิถีชีวิตในสถานศึกษา เช่น กิจกรรมทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน การเข้าแถวหน้าเสาธง การเข้าแถวรับประทานอาหารกลางวัน ครูมีการบันทึกหลังสอนในแผนการจัดการเรียนรู้ มีการรายงานผลการประเมินผู้เรียนรายบุคคล และสรุปเป็นรายชั้น แนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริตของครูผู้สอน ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สถานศึกษาได้ประเมินตนเอง ในการเตรียมความพร้อมเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข สถานศึกษามีการคัดกรอง วัดไข้ให้กับนักเรียน ครู และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษาจัดเตรียมหน้ากากอนามัยสำรองไว้ให้กับนักเรียนร้องขอ มีจุดล้างมือด้วยสบู่ เจลแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือ บริเวณทางเข้าอาคาร หน้าประตูห้องเรียน ทางเข้าโรงอาหาร มีการจัดโต๊ะเรียน เก้าอี้เรียน ที่นั่งโรงอาหาร โดยเว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ยึดหลัก Social Distancing สี่ คุณภาพผู้เรียนผู้เรียนมีผลการประเมินตามเกณฑ์ที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน สามร้อยหกสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดแปดหก ผู้เรียนมีคุณธรรมในการป้องกันการทุจริตผ่านการประเมินตามเกณฑ์ที่กำหนดดังนี้ ทักษะกระบวนการคิดจำนวน สามร้อยหกสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดแปดหก อยู่อย่างพอเพียงจำนวน สามร้อยหกสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดแปดหก มีวินัยจำนวน สามร้อยหกสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดแปดหก ซื่อสัตย์สุจริตจำนวน สามร้อยหกสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดแปดหก โรงเรียนมีการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต นักเรียนมีทักษะการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ บรรลุตามวัตถุประสงค์ของสถานศึกษาตามที่กำหนด โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง จึงได้มีแนวดำเนินการจัดทำโครงการขับเคลื่อนการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริตด้วยในปีการศึกษาต่อไป ทั้งนี้เป็นการนำหลักสูตรการป้องกันการทุจริตของโรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม และความโปร่งใส ตระหนักเห็นความสำคัญของการต้านทุจริต และป้องกันการทุจริตต่อไป